จะเป็นยังไงถ้าเราจับ Powerpuff Girl มาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่อันอันวริสานะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ในธีมของ Casual นะคะ ก็คือการแบบว่าไม่เป็นทางการชุดลำลองชุดอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ มันมีอะไรนะ Blossom Bubble Buttercup ใช่ไหมอันนี้เราจะแต่งเป็นแบบว่า Buttercup นะคะโอ้ชุดอยู่บ้านของเราก็จะเป็นแบบว่าเสื้อยืดลายหัวใจอะไรแบบนี้แบบรวมร่างกันนะคะ เพื่อเอาลายหัวใจมาแล้วก็ใส่กระโปรงแบบว่าอุ๊ยแกล้งๆอะค่ะ กระโปรงแบบว่าเก๋ๆแบบเนี้ย ก็ไม่ได้อะไรมากแล้วก็ใส่หมวกสักหน่อยดีแบดีแม่ชุดลำลอง <laughs> ชุดลำลองของเรามันก็ต้องเก๋กว่าคนอื่นสิคะมา ในส่วนของทรงผมนะคะบัตเตอร์คัพเขาจะผมสีดำเนาะผมสั้นแล้วก็มีหน้ามาด้วยนะคะแบบนี้วีต้องน่ารักมากแน่ๆซึ่งผมของบัตเตอร์คัพอะเขาจะมีแบบชี้ๆด้านข้างใช่ไหมเราก็เลยเอาเป็นแบบหูแมวแทนก็แล้วกันนะคะโอเคตาสีเขียวนะคะแล้วก็คิ้วแบบว่าแบบนี้แล้วก็ปากน่ารักน่ารักแบบนี้แต่งหน้าสักหน่อยแล้วก็ปัดแก้มสักนิดนะคะเพิ่มความตะมุตะมิโลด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  บัตเตอร์คัพใช่ไหม <laughs> Blossom Bubble แล้วก็บัตเตอร์คัพโอเค ดีใส่พุ่มขาสักหน่อยนะคะแล้วก็รองเท้าแบบนี้หุยมันต้องแบบว่าเป็นชุดไม่เป็นทางการที่เลิศที่สุดบอกเลยค่ะนี่มาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันนะคะซึ่งสีของน้องบัตเตอร์คัพเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมเราจะเอาเขียวแบบประมาณนี้นะคะให้มันแบบว่าไม่ฉูดฉาดจนเกินไปแต่ก็แบบไม่อ่อนมากนะคะไม่ใช่พาสเทลเนาะเอาสีแบบนี้ไปเลยเด็กทาทางเสื้อไปเลยแต่ในส่วนของหัวใจเนี่ยเอาเป็นสีดำนะคะอุ้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นแบบเขียวดำไงใช่ไหม มันจะได้ตรงธีมนะคะส่วนของกระโปรงเนี่ยเราจะเอาสีเดิมนะคะแต่ให้มันเข้มขึ้นเนาะปรับให้มันเข้มขึ้นนะคะมันจะได้ดูแบบว่าแตกต่างดูแบบมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้โอเคใส่เลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะส่วนของหมวกเป็นสีดำไปเลยค่ะปรับให้มันเป็นสีดำเหมือนหูแมวแบบนี้ไปเลยพุ่มขาก็สีดำไปเลยนะคะรองเท้าสีเขียวเลิศปังปัวเป็นไง ชุดลำลองชุดอยู่บ้านนะคะตื่นมาเล่นโทรศัพท์นอนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนพุ่มขานิดนึงนะคะเป็นอันนี้ดีกว่า มันจะได้ดูแบบไม่เวอร์เกินนะแกดูแบบอุ๊ยสวยอะตื่นมาก็สวยเลยอะไรแบบนี้นะคะเป็นงานเลิศปะเก๋ปะเก๋อยู่นะเอาดีๆเป็นแบบว่าบัตเตอร์คัพที่แบบเก๋สุดอะไรสุดค่ะบอกเลยอุ้ยโอเค เราแบบว่าถือโทรศัพท์หน่อยไหมเพิ่มความเก๋นี่ไงนอนโทรศัพท์ไม่ใช่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านค่ะเก๋ๆอู้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาสีเขียวดีกว่าเอาสีเขียวเอาสีเขียวโอ้เลิศเลิศเลิศปังปัวยืนหนึ่งบอกเลยค่ะเดี๋ยวเราแบบว่าใส่เครื่องประดับสักหน่อยดีแม้มันจะได้ดูแบบว่าเต็มๆพอดีว่าเวลาเหลือค่ะเหลืออีกต้อง20 วิใส่เป็นแบบว่าอ่ะนี่แกล้งใส่หมีดีแม้คุณผู้ชมลองดูซิว่าปรับเป็นสีเขียวจะน่ารักไหมอุ๊ มันก็ได้อยู่แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะคะดิฉันคิดว่าแบบนี้ดีแล้วโอเคใส่สร้อยคออันนี้แล้วก็ต่างหูอันนี้ก็แล้วกันนะคะใส่สร้อยข้อมือด้วยแบบนี้อะแบบนี้มาถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะอู้ คนแรกนะคะแม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยโอ้อ่อนละทวยจริงค่ะล้มไปเลยนะคะโอเคให้3ดาวไปเลยอุ้ยเนี่ยความจริงอ่ะชอบความแบบสีเนื้อแกมันดูเป็นผู้หญิงสวยแบบสีเนื้อสีครีมอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแต่งกันเหลือเกินน่ะคือแบบเราชอบมากเลยอ่ะอ่ำว่าจะให้5ดาวให้2ก็พออุ้ย นี่ค่ะคนคนนี้นะคะสีฉูดฉาดมาก เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะโอเค คนคนนี้นะคะโอ้โห หรูมากเธอใส่เกาะอกเป็นชุดลำลองนะคะเก๋สุดอะไรสุดโอ้ my god เธอจะตัวแม่เกินไปไหมล่ะถ้าเธอแต่งตัวอย่างนี้อยู่บ้านน่ะเธอก็ตัวแม่เกินเอาดีๆร้านเนี่ยแล้วใครจะสู้คะใครจะสู้บัตเตอร์คัพคะถามจริงสวยขนาดนี้คือแบบว่าอยู่บ้านเก๋ๆเล่นโทรศัพท์ค่ะโอ้ตอบแชทผู้อะไรแบบนี้นะคะอุ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ คือแบบถึงแม้ว่าจะชุดลำลองนะคะก็ต้องมีพ็อปเยอะนิดนึงเก๋ๆแบบนี้เข้าใจปะเป็นตัวแม่อะ <laughs> และผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการโหวตให้บัตเตอร์คัพและธีมนี้นะคะแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะเราคิดว่าเราจะแต่งเป็นน้องบอสซัมก็แล้วกันนะคะเป็นแบบว่านักแฟชั่นเก๋ๆแต่งตัวเก๋ๆแต่งตัวแบบว่าสวยตัวแม่ตัวมัมนะคะดังนั้นก็ต้องมี fur แล้วปะก็ต้องมี fur แล้วป้าด้วยความที่แบบว่าแฟชั่นดีไซเนอร์อ่ะคือตัวแม่อ่ะมันก็ต้อง fur ปะแก มันก็จะได้ดูหรูหราฮารุฮาลาเยอะกว่าเขาแล้วก็ใส่เสื้อแบบว่าคอเต่าด้านในแบบนี้นะคะอุ้ยเห็นปะเป็นการรวมร่างกันที่แบบสวยงามปรับข้างในเป็นสีขาวแบบนี้นะคะให้เหมือนกับ fur เอ๊ะหรือสีเนื้อดีอะสีเนื้อหรือสีขาวดีอะค่ะแต่ถ้าเป็นสีเนื้อมันดูไม่ค่อยเข้ากับสีขาวเลยเนาะคือ fur เรามันต้องสีขาวไงโอเคเราจะปรับเป็นชมพูประมาณไหนดีนะอ่ะนี่เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะก็เป็นชมพูนี้ให้หมดเลยค่ะยกเว้นในส่วนของโบนะคะที่เอาแบบว่าให้มันเข้มและโดดขึ้นมาแบบนี้ ตรงกระดุมก็เอาเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะแบบนี้ให้มันอุ๊ยดูดิ เห็นป้าพอเปลี่ยนสีแล้วคือน่ารักไม่ไหวโอเคเอาอันนี้สีขาวดีกว่าค่ะมันดูเข้ากันมากกว่า <gasps> น่ารักมากชุดนี้น่ารักชุดนี้ซื้อชุดนี้ซื้อคุณผู้ชมคือแบบคุณผู้ชมต้องเอาไปแต่งตามนะคะสำหรับเซตนี้คือแบบดูดีดูเลิศดูปังดูแพงดูแบบว่าที่หนึ่งยืนหนึ่งเวอร์โอเคใส่รองเท้าคู่นี้นะคะอุ้ยเลิศอะเลิศไม่ไหวเลยอะแกโอเคเราจะเอาเป็นสีดำบ้างไหม เอารองเท้าเป็นสีดำบ้างนะคะมันจะได้ดูแบบว่าตัดอะไรอย่างงี้โอ้อุ้ยตายแล้วมีคุณผู้ชายด้วยเหรอคะเนี่ยโอเคใส่ fur ดีไหมคะโอ้ เลิศนะปังนะแฟชั่นดีไซเนอร์ท่านหนึ่งบอกเลยค่ะสวยขนาดโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่จะกดอันนี้นะคะเราจะเอาโบมานะคะเพราะว่าน้องบอสซัมเนี่ยมีโบสีแดงเนาะแบบนี้แล้วต่อไปทรงผมก็ต้องเป็นสีส้มป้าอุ้ย คือแบบอินกับอะไรแบบนี้มากเลยนะคะอันนี้คือสามสาวดักแก่เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีตั้งแต่พี่อันตอนเด็กๆแล้วว่าโอเคสีส้มประมาณไหนดีเอาประมาณนี้แล้วก็ปรับให้เข้มขึ้นนิดนึงแบบนี้คือแบบสวยคือแบบสับคือแบบปังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องๆยุคนี้ได้ดู Powerpuff Girl กันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะดูไหมอะ แต่ว่ามันถ่ายตั้งแต่พี่อันเด็กๆแล้วล่ะทุกคน <laughs> โอเคเราเลือกตานะคะเป็นสีชมพูนะคะแบบนี้น่ารักมากคิ้วนะคะแล้วก็ปากตะมุตะมิแล้วก็แต่งหน้านิดนึงเหล่ากำนิดนึงนะคะแล้วก็ทำแบบว่าปัดปัดออนแก้มชมพูฟุ้งฟริงแบบนี้เลิศแล้วใครมันจะมาสู้ดีไซเนอร์ท่านนี้อะคะพอดีว่าแบบมี fur อะค่ะมีอุ้ยคุณดินคนนี้ทำไมเดินช้าแล้วคะเดินช้าทำไมล่ะคะโอเคเดี๋ยวเราเลือกเป็นแบบว่าต่างหูนิดนึงนะคะเพิ่มความเก๋ความปังคือเราไม่ต้องสร้อยคอหรอกเพราะว่าเราคอเต่าอยู่แล้วไงโอ้เอา ใส่ถุงมือละโลดโลดเวลาเหลือต้องเยอะอะเราไปเลือกอะไรสักหน่อยดีแม้ขอช้อปปิ้งนิดนึงนะคะใส่กำไลสักหน่อยเพิ่มความหรูหราแล้วก็กระเป๋าใบนี้ดีไหมคะอะดีไหมอะดิฉันคิดว่าไม่ดีเท่าไหร่มันใบใหญ่ไปหน่อยอะนะเอาไฟแบบว่าเล็กๆแฟชั่นแฟชั่นแบบนี้ก็พอนะคะอุ้ยน่ารักซะไม่มีเลยอ่ะน่ารักซะไม่มีเลยเป็นไงเลือกเป็นสีอ่อนหน่อยดูดีปะอุ๊ยหรือว่าสีดำดีอะอุ้ยมันก็สวยหมดเลยอะแกไม่รู้จะเลือกอะไรดีอะเอาไงดีเอาไงดีเอาสีนี้ดีไหมสีนี้ได้อยู่เนาะโอเคโอเคเอาสีนี้ก็แล้วกันเลิศหรือไม่เอาดีอะไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า และแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์ในธีมของดีไซเนอร์แฟชั่นโอ้โห ชอบสีแบบคือชอบสีม่วงขาวมากเลยอะแล้วเขาถือกล้องด้วยค่ะโอ้โห ตัวแม่สุดโอเคโอเคให้3ดาวก็แล้วกันโอ้ my god อันนี้ดีอันนี้ปังอันนี้เลิศอันนี้ชนะชอบความแบบว่าหน้ามาเป็นสีขาวอะแก เลิศขาวดำไม่ไหวให้3ดาวไปเลยอันนี้เป็นไงล่ะ จะมาตัวแม่เหมือนกันไม่ได้เพราะว่าตัวแม่ตัวนี้ถือหัวใจค่ะอุ้ยถือหัวใจทำไมก้นงงมากโอเคให้2ดาวไอ อันนี้น่ารักมากเลยโอ้โหลายสกอตสีดำแบบนี้แล้วใครจะเกินล่ะคะโอ้ยเอาไปเลยค่ะ4ดาวสวยมากอ่ะเฮ้ยอันนี้ artist มาก artist สุดคือแบบ เจ้าแม่สุดเลยอ่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนแบบว่าเล่นกับกระโปรงยาวแบบนี้นะคะให้3ดาวไปเลยค่ะอันนี้มาเนี่ยแบบว่าน่ารักตะมุตะมินะคะ fashionista ท่านหนึ่งและเนี่ยดูสิดูบอสซัมสิใครมันจะไปเกินคะถามจริงโคตรสวยคือชุดนี้คือแบบเป็นชุดที่ภูมิใจสวยมากสวยเวอร์สวยสับอะและแล้วผู้ชนะก็คือ เราติดอันดับ3นะคะ มาค่ะคนสุดท้ายนะคะในธีมของ Fashion Week เนาะ ก็ต้องเป็นน้องบับเบิลเอ๊ะบอสซัมบับเบิลถูกแล้วบับเบิลนะคะโอเคโอเคเราไม่เอากระโปรงค่ะ <laughs> ถ้าปีนนี่สุดยอดมากเลยนะคะโอเคเอากระโปรงออกนะคะแล้วก็เอาอัญมณีออกด้วยค่ะอัญมณีดิฉันไม่เอาค่ะเอาแบบนี้อุ้ยต้องน่ารักมากแน่ๆเราเอาแนวแบบว่า Y2K นิดๆไหมเอาเป็นกระโปรงกับตัวนี้ดีไหมผสมกันดีไหมไม่ดีเอาตัวเดียวดีกว่าโอเคแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาเป็นแนวแบบว่านุ่งน้อยห่มน้อยนะคะรักโลกกลัวโลกร้อนโอเคแล้วก็ใส่เป็นแบบว่านี่สร้อยลูกหมีน่ารักน่ารักแบบนี้อะแบบนี้นะคะโอ้เลิศกันไปนะคะแล้วก็ใส่พุ่มขาอันนี้นะคะถุงเท้าเขาได้ถุงเท้า <laughs> เรียกพุ่มขาเฉยโอ้โอเคแล้วก็รองเท้าคู่นี้ดีไหมยังไม่ได้ใส่เลยป้าวันนี้โอ้ใส่คู่นี้บ้างก็น่าจะดีนะคะนี่เรายังไม่ได้เปลี่ยนสีผิวเลยมาเปลี่ยนสีผิวก่อนกันดีกว่าแบบนี้อุ้ยน่ารักอ่ะชุดนี้น่ารักแน่เลยนะคะชมไว้ก่อนเดี๋ยวสวยเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาทำผมกันดีกว่านะคะสำหรับน้องนะคะรู้สึกว่าน้องเนี่ยจะไม่มีหน้ามาเนาะแต่น้องจะมีแบบว่าผมแบบแสกกลางอะไรแบบนี้มาเราก็จะเลือกเป็นอันไหนดีอันนี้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 แล้วก็ผมน้องจะเป็นสีเหลืองๆทองๆแบบนี้เลิศเลิศปังปุแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ผมเนี่ยต้องเป็นผมแบบว่ามัดแกะด้วยนะโอเคเราจะก๊อปปี้สีนี้ไว้นะคะแล้วก็มาเลือกผมมัดแกะที่ตรงนี้กันเลยนะคะถ้าใครไม่รู้วิธีรับเนี่ยก็กลับไปดูในคลิปพี่อันได้นะคะพี่อันมีสอนไว้อยู่เนาะสำหรับการรับของพวกนี้นี่น่ารักไหม น่ารักสุดอะไรสุดนะคะโอเคเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันสักหน่อยดีกว่าอุ๊ยเอาดีๆโซนแต่งหน้าตรงนี้ปังนะมันเห็นสีชัดมากเลยอะมันสว่างอะโอเคตาน้องก็จะเป็นสีฟ้านะคะแล้วก็ปากแบบนี้แล้วก็วี contour สักนิดนึงเนาะแล้วก็เติมแก้มน่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะคะอุ้ยน้องบับเบิลของเราเลิศว้าวโอ้ จะปีนทำไมคะจะปีนหลังคาทำไม <laughs> โอเคโอเคเรามาปรับสีกันนะคะจะปรับเป็นสีฟ้าให้หมดเลยเอาฟ้าอ่อนๆน่ะฟ้าแบบน่ารักน่ารักอะแกฟ้าแบบว่าเป็นมิตรน่ะ <laughs> ฟ้าไม่ฉูดฉาดน่ะเอาเป็นประมาณนี้ไหมไม่ต้องอ่อนมากแต่แบบ ให้มันดูสดใสนิดนึงแต่ว่าเป็นมิตร <laughs> งงไหมสีแบบเป็นมิตรอะทุกคนสีแบบไม่แสบตาโอเคประมาณนี้เลยนะคะอ่ะกอบวางไปเลยค่ะให้มันเป็นสีเดียวกันแบบนี้นะคะนี่ น่ารักไหมคะคุณผู้ชมเป็นเสื้อแบบเสื้อย่นย่นโอ้แขนกุดอะไรอย่างนี้ส่วนกระโปรงนะคะเราก็จะเอาเป็นสีเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าเข้มขึ้นแบบนี้ให้เหมือนใส่กระโปรงยีนนะแกน่ารักแม่น่ารัก เข็มขัดก็เอาสีดำไปเลยนะคะในส่วนของน้องหมีเนี่ยก็จะเอาเป็นสีฟ้านะคะไม่เอาสีชมพูเนาะนี่อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักนะเห็นปะใส่หน่อยๆก็น่ารักได้นะคะอันนี้สีดำดีไหมอะสีดำเลิศไหมสีดำจะเลิศไหมอะคะโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเข้ากับเข็มขัดอยู่นะเอาดีๆคือชุดเนี้ยเหมือนแบบ Powerpuff Girl ที่สุดแหละเพราะว่าตรงกลางเขาจะมีสีดำแบบเนี้ย <laughs> มองด้านหลังคือแบบรู้เลยว่ามาจากใครดูดิตัวละครคือแบบดูออกเลยอะว่าเป็นบับเบิ้ลแน่นอนอะเออเลิศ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โหแล้วเหลือเวลาแบบว่าเยอะมากเลยนะคะเราใส่แบบว่า fur ที่แขนดีไหมไม่ดีเท่าไหร่แบบนี้ดีแล้วอ๋อแบบนี้น่าจะดีแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันแบบโล่งโจงปะแต่คือมองด้านหลังอะคือแบบบับเบิ้ลเลยอะคือแบบเป๊ะคือแบบปังโอเคเราลองใส่แขนดูดีไหมใส่โบสักนิดนึงก่อน สีฟ้าแบบนี้นะคะเออได้อยู่นะอ่ะได้อยู่นะอ่ะเลิศอยู่นะอ่ะปังอยู่นะใส่แขนดูบ้างดีกว่าใส่แขนด้วยใส่แขนเอ้ยกดยากจังเลยโอเคเรียบร้อยนะคะ โอเคมา <laughs> พูดเยอะไปหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยวเราปรับ fur เป็นสีขาว <laughs> กลืนน้ำลายนิดนึงขอกลืนน้ำลายนิดนึงอุ้ยเรารู้สึกว่ามัน เอาออกดีกว่านะคะแบบนี้เราว่ามันปังแล้วว่าแกมันลดมันปังแล้วใส่เครื่องประดับนิดนึงนะคะขอถือโทรศัพท์ถือโทรศัพท์เอาเป็นแบบสีฟ้าโอ้ยอันนี้ก็จะดูแบบ Y2K นิดนึงอะค่ะโทรศัพท์ฝาพับน้องๆทันกันไหมคะทันกันไหมโอเคใส่สร้อยข้อมือด้วยแบบนี้เลยปังนะปังอยู่นะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion โอเคค่ะถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะโอ้โหคนแรกมาก็ fairy มาเลย fairy มาเลยวิชอบสร้อยอันนี้จังเลยอะเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้แต่เคยใช้นี่หว่า <laughs> เคยใช้ในเจ้าหญิงอยู่นะคะโอเคเราจะให้สัก3ดาวก็แล้วกัน fashion week วันนี้นะคะมีลายยีนมาด้วยค่ะโอ้โหเล็บไปเอามาจากไหนอะดิฉันหาที่เอาเล็บไม่เจอเล็บยาวๆแบบนี้โอเคให้3ดาวไปเลยโอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะแก โอ้โโหน่ารักเสียงสั่นเลยนะคะลายสกอตสีน้ำตาลคือแบบดีคือแบบปังคือแบบเลิศคือแบบหรูโอเคให้4ดาวไปโอ้ โอ้ยแฟชั่นเวทีดีนี่มันสวยจริงๆเลยนะคะเลิศมากเลยอะถือกล้องด้วยอะแก เออให้4ดาวไปเลยเห็นว่าสีผมเดียวกัน <laughs> นี่โอ้ยไม่ใช่สีผมไม่ได้เหมือนเรานี่หว่าสีผมเหมือนบอสซัมโอเคโอเคโอเคมาแล้วนะคะสำหรับน้องบัตเตอร์คัพนะคะเป็นไงน่ารักไหมแฟชั่นโอ้เป็นไงล่ะถ้าฉันเลิศไหมล่ะคะเลิศไหมเลิศไหมเลิศไหม และผู้ชนะนั่นก็คือ เราได้ที่2นะคะเนี่ยดาวสีฟ้าเหมือนกับตัวเราเลยโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะถ้าใครอยากให้มาทำตัวละครอะไรอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด Subscribe นะ